หารรักสุขภาพมอบให้กับคุณยายเลยเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่านัดรักยายไงใช่ไหมยาย
ที่เรื่องมากเพราะว่าเราขานมา
อ้าวอาหารรักสุขภาพเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าเรารักกันไงอู้หู จะกินมือหรือว่ากินช้อน
มือไปกินกันแล้วมือไปกินกันแล้ว
ใส่อะไรเพิ่มมายาย อะไร
มันแม่เล็กอร่อยแล้วที่จังเนี่ย เค็มก็ไม่เค็มหวานก็ไม่หวานอะไรไม่
นี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ
ผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาเอาอะไร
ฮะ ฮะ
โอ้ยแป้งไม่ทาเอ้าแป้งไปทาก่อน เอาไป จะได้สวยๆ เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นคุณยายตอนสาวๆตอนสาวๆยายสวยขนาดไหน ตอนสาวๆยายคงสวยมากเลยจริงไหมยาย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเขินนะเอาทาแป้งก่อน โอ้โหเป็นไงเฮ้ยสมัยสาวๆยายสินสอดเท่าไหร่นะยาย
ทองสี่บาทด้วยเหรอ
สมัยกี่ปีที่แล้วเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วทองสี่บาทเลยเหรอวะ สุดยอดโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ทำผัดให้กินแล้วกันเป็นอ่ากวางตุ้งน้ำมันหอยเอาไหมยาย
อืมเอา
นะทำให้เลยจับมือดิ shake hand ว่าลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ก็ทำเลยเดี๋ยวมันฟ้าแล้วฝนจะมางั้น
อ้าวงั้นหั่นเลยเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวเอาอันนี้มาให้ช่วยทำ กระเทียมโอเคเปล่า ตาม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 มาเหมือนมะละกอตำนั่นแหละ เออยายกลัวฝนนะแน่ นะแน่
จะหั่นไงเนี่ย
เอาแบบที่ยายกินสะดวกอะ่ะ ยายอยากกินแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยยายหั่นแบบนั้นเลย เอ้ยตรงนั้นแหละ ผัดแต่ยายผัดอะใส่กระเทียมกับพริกอะเอาหั่นเลย ตรงนั้น เอายายพริกกับกระเทียมก็ซอยซอยแบบเอาแบบไหนรู้ไหมยาย เอาแบบซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามไปเตยซุ่มรวมซุ่มรวมงั้นเดี๋ยวเอานี้ไปล้างก่อนนะยาย โอเคป่ะน่ะ
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีมีคำไปเตยซุ่ม ซุ่ม เนี่ยซอยเล็กๆอะยายซอยหมดเลยเล็กๆโอเคเปล่า
ปวดต้องขี้ว่ะปวดต้องขี้ว่ะ
อ้าว ไปขี้ก่อนเออไม่เป็นไรงั้น งั้นนะซอยเอง ปวดท้องขี้กันทันนะครับก็เดี๋ยวผมเอานี้ไปล้างแล้วก็น่าจะมาซอยเองแล้วล่ะ กระเทียม แป๊บเดียวเละพริก รู้ว่ายายผมแอบอู้อะเพราะว่ารู้ว่าต้องซอยพริกกับกระเทียมเฮ้อ ผมจะใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดเลยนะเพิ่มความหอมและเผ็ดซาบซ่านว้าวไปตั้งไฟกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้ลมแรงแล้วเราต้องรีบทำกับข้าวก่อนที่ฝนจะตก เร็ว กระทะร้อนแล้วให้ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนิดนึงนิดนึง กระทะร้อนเรียบร้อยใส่กระเทียมพริกโอ้คั่วคั่วคั่วให้เหลือง อย่าให้ไหม้นะโอ้รู้สึกว่าไฟจะแรงเกินไปแล้วพระเจ้า
เหม็นไหมอะ
ไปนะยาย
มันเหม็นไหมอะไรนะ
กระเทียมพริกไงจะเหลืองได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ ใจถึงกับฉุนเราใส่ผักกวางตุ้งที่เรา <coughs> ล้างเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลย คั่วไว้ให้หอมกระทะสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าตามทีหลังนะครับ เนาะยายเนาะใช่ไหมอะไรนะ เฮ้ยใส่ไม้เดี๋ยว ใส่ไม้ให้ยายดีกว่าแป๊บนึง โลเช็คเช็คยายใส่ไม้แป๊บนึง ใส่ไม้นิดนึงใส่ไม้นิดนึง เอฟ ซี จะได้ยินเสียงยายชัดๆเอออุ้ยหอมว่ะ
แม่น้ำปลาแผล
น้ำปลาไม่ต้องใส่เดี๋ยวจะใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยแทนยาย ให้พอบอกพอนะ ไม่พอเลยพี่ ฮะ
เอาละ
เออ
เดี๋ยวจะเค็ม
น้ำมันหอย ยายช่วยหน่อยดิ
แล้วใหญ่เขาแล้ว
สักนิดนึงพอแล้วจากนั้นก็ ใส่วัตถุดิบที่ยายชื่นชอบนั่นก็คืออะไรรู้ไหม อะไรยาย อันนี้อะไร
น้ำตาล
เออพอไหมแค่นี้
มากหน่อย
พอไหม
เออพอ
ใส่น้ำเปล่าเพื่อให้อ่า ผักสุกนิดนึง คั่วคั่วคั่วแค่นี้แหละทำง่าย อาหารรักสุขภาพ มอบให้กับคุณยายเลยเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่านัดรักยายไงใช่ไหมยาย
ที่เรื่องมากเพราะว่าเราขานมา ที่เรื่องมากเพราะว่าเราขานมา
เขินเขิน คงจะสุกได้ที่แล้วล่ะปิดไฟ จัดใส่จาน ว้าวสวยใช่ย่อยอุ้ยหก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 ว้าวสวยงามใช่ย่อยคุณยายเสร็จแล้วกินข้าวเลยไหมครับ กินข้าวเลยไหมครับคุณยาย
อะไร
กินข้าวเลยไหมทำเสร็จแล้ว
โคตรใส่จานแล้วน่าราดหน่อยพอ
เอาใส่จานแล้วก็นั้นราดมา ข้าวเยอะไหม
หน่อย
ทำมือดิ เท่านั้นนะ โอเค อ้าวอาหารรักสุขภาพเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าเรารักกันไงอู้หู จะกินมือหรือว่ากินช้อน
มือไปกินกันแล้วมือไปกินกันแล้ว
ช้อนเหรอ เอาเอาช้อนไป เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ไม่อร่อยเลยเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่อร่อยเลยเลยอ่ะ
โอ้โห ขาดรสอะไรอ่ะ
ไม่เค็มไม่คำไม่หวานสักอย่าง
เอา แล้วงี้ต้องปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ เอาน้ำปลาไปอ่ะ เอานี่
ไปไหว้แมว
ปรุงอะไรเพิ่มอ่ะ ใส่อะไรเพิ่มมายาย อะไร <laughs> ไม่ลอยเลยไง ไม่ลอยเลยไง
มันแม่เล็ดอร่อยแล้วที่จังเนี่ย มันแม่เล็ดอร่อยแล้วที่จังเนี่ย
<laughs> ไม่เล่นลอยแล้ว
เค็มก็ไม่เค็มหวานก็ไม่หวานมันอะไรไม่รู้แม่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนะงั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดกันดีกว่า ไม่อร่อย